มาดูการบันทึกครัวเรือนในส่วนที่ 2 นะคะ อันดับแรกเราก็แตะส่วนที่ 2 ค่ะ เพราะว่าเราบันทึกส่วนแรกเสร็จแล้ว อันนี้คือเรากรอกข้อมูลไว้แล้วค่ะ ในส่วนที่ 2 ก็คือจำนวนสมาชิกชื่อในทะเบียนบ้านในครัวเรือน ครัวเรือนนี้มีทั้งหมด 8 คนค่ะ แต่พักอาศัยอยู่จริงแค่ 3 คนจำนวนสมาชิกที่มีชื่อในทะเบียนบ้านที่อาศัยอยู่ที่อื่น 5 คนค่ะ แต่ภายในประเทศจำนวน 8 คนค่ะ หมายถึงว่าไปพักที่อื่น 5 อยู่ในครัวเรือน 3 ก็เลยเป็น 8 คนค่ะ แล้วก็เราก็มาปักหมุดค่ะ เพราะว่าบ้านเขาจะอยู่แถวนี้ค่ะ จากนั้นเราก็เลื่อนค่ะ เลื่อนด้านข้างขึ้นไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีจำนวนห้องนอน เฮ้อ สามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องน้ำค่ะ ขนาดมิเตอร์ไฟฟ้า 5 แอมป์จำนวนการใช้ไฟกำหนดเอาเลยค่ะ 95 บ้านเลขที่ 120 รหัสไปรษณีย์ 47180 นะคะ จากนั้นเราก็เลื่อนมากรณีไม่มีบ้านเลขที่ เราก็ไม่ต้องไปลงค่ะ เราก็มาลงส่วนที่ข้อที่ 4 ใส่รหัส 47180 แล้วก็เลือกตำบลค่ะ ตำบลหลุบเลา หมู่บ้านภูน้อยพัฒนา บ้านเลขที่ 120 แล้วก็เขตการปกครองท้องถิ่นก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลหลุบเลานะคะ แล้วก็บันทึกค่ะ นี่คือเป็นการเสร็จสิ้นในการบันทึกส่วนที่ 2 นะคะ ปักหมุดเรียบร้อย โอเคค่ะ ข้อมูลถูกต้องครบถ้วน จากนั้นเราก็ไปส่วนที่ 3 ไม่มาเอาสมุดบัญชีหรอคะ?